ใช่ครับผมนะครับ เออ มันแน่นอนอยู่แล้วนะ มันก็คือเป็นอย่างนั้นน่ะ ที่จกนาเขาเล่าให้ฟังก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เออ พูดง่ายๆว่า ให้เขาเป็นควาน เอ้ย ให้เขาเป็นช้างเท้าหน้า แต่ตัวเองดันเป็นควานช้างนะครับ <laughs> เออ นะ ให้เขาเป็นช้างเท้าหน้า แต่ตัวเองเป็นควานช้างอย่างเงี้ย เขาใครเขาจะทนได้ล่ะ เออ มันก็ทนไม่ไหวอะสิ อืม คือพูดง่ายๆอ่ะ จะทำอะไรก็ต้องแจ้งล่วงหน้า นะ <laughs> เออ เป็นลักษณะนั้น จะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกกล่าวกันอย่างเงี้ย มันมีอิสระเสรีที่ไหนนะครับ ไม่มี ไม่ ไม่เป็นตัวของตัวเองอะ บอกง่ายๆ เออ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง จะไปไหนก็ต้อง อ่า ขออนุญาต รออนุมัติก่อนนะครับ ถ้าไม่อนุมัติก็ไม่มีสิทธิ์ไป เห็นไหมล่ะ ขนาดอนุมัติยังโดนเลย นะ เออ ถ้าไปแล้วก็ต้องมีการจับเวลา นะ เออ เออ พอออกไปปุ๊บก็ถามว่าจะกลับเมื่อไหร่ นะ อย่างเงี้ย เออ ห้าม เวลาห้ามเกิน โอ้โห ต้องเป๊ะๆ เวลา ใช่ครับผม ตายเพราะช้างเท้าหน้าเนี่ย ก็ให้ เขาให้เป็นช้างเท้าหน้าไง เออ แต่ตัวเองดันเป็นควานช้าง จะอยู่ได้กันไหมล่ะแบบนั้นน่ะ มันอยู่กันไม่ได้ เออ อยู่ได้ที่ไหน ใช่ไหม คือจะออกไปข้างนอกนะครับ นะ ไปสังสรรค์เนี่ย ก็ต้องอยู่ในสายตา <laughs> เออ ถ้าไม่มีคำสั่ง เออ ก็ออกไม่ได้ เออ คือต้องทำทุกอย่างอ่ะ เออ พกเงินก็ต้อง พกเงินก็ต้องพกจำกัด เงินไม่ได้พกอ่ะ ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้อ่ะ เออ ต้องให้ นะ เออ เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ต้องนะ ให้ไปร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย เอาไปกินข้าวนะร้อยหนึ่งที่เหลือก็ซื้อไก่มาตวงด้วยอย่างเงี้ย เออ นะมันพอไหมล่ะ โอ้โหนะ เอฟ ซี ก็ลองคิดเอาเองแล้วกัน คนเรามันก็จะไม่ไหวไงมันก็ทนแรงกดดันเขาก็ทนเยอะ เขาก็ กดกั้นอดอะไรกันเยอะนะที่ผ่านมา อืม ใช่ ตบคอช้างตายอ่ะ เออ ช้างน่าจะสะบัดนะนะเอาไม่อยู่แล้วนะ ทำยังไงได้ ทำเขาไว้เยอะ เออ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครคอยอ่าเป็นมือเป็นเท้าให้ อ่าเห็นไหม สุดท้ายก็ไป จริงๆเนี่ยคนเราเนี่ย ถ้าจะใช้วาจานะครับนะเออหลอกล่อให้เป็น อ่า ทาสอยู่ให้เป็นคนที่รับใช้อยู่เนี่ยนะเขาก็ทำได้นะ ใช่ไหม เออสั่งซ้ายสั่งขวาได้ซ้ายได้ขวาได้อย่างเงี้ยเขาก็ทำได้แต่เขาไม่ทำ เออเขาไม่ทำ แต่เขาคิดผิดนะ เออเขาวางแผนยาวไกลมากแต่ยาวเกินไปไง มันเลยซับซ้อนมากเกินไป ก็เลยผิดพลาด ทุกคนจะเข้าใจนะ เอฟ ซี นะเออ ใช่ครับผม เออ ไม่มีเลยสุดท้ายนะเออจบเลยนะครับงานนี้นะไม่เหลืออะไรแล้ว เออ คือทุกอย่างต้องทำเองอ่ะต่อไปก็ต้องทำเองทุกอย่างแหละ เออ นะ มันย้อนกลับมาแล้วต้องทำเองทุกอย่างต้องช่วยเหลือตัวเองต้องทำเอง เออ นะสั่งสั่งตัวเองอ่ะ เป็นลูกน้องเหรอลูกน้องก็ตัวเองล่ะแล้วหัวหน้าล่ะหัวหน้าก็ตัวเองนี่แหละ นะเป็นคนเดียวอ่ะผู้จัดการอ่ะผู้จัดการก็ตัวเองนี่แหละ เออฮะ แม่บ้านล่ะเอ้าแม่บ้านก็ตัวเองนี่แหละนะไม่มีใครหรอก มีคนเดียวเป็นทุกตำแหน่ง เออ ใช่ครับหมด อีกหน่อยก็ไม่เหลือนะครับเออ อีกหน่อยก็ไม่เหลือ คือคนเราอยู่แบบอย่างนั้นนะใช่ไหมมันต้องมีมันต้องมีแบบบารมีนะครับนะแล้วก็มีจิตใจที่ดีแล้วก็ เอ่อ ให้ทงให้ทานนะครับนะ เออแล้วก็ช่วยเหลือ ให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเต็มใจช่วยเหลือนะครับไม่ว่างานอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องจ้างอะนะไม่จ้างเขาไม่ทำให้ฟรีหรอกเอาจริงเขาไม่ทำเขาจะไปทำเพื่ออะไร <laughs> เออทุกวันนี้ขยับตัวเขามีค่าใช้จ่ายนะ เออขยับปุ๊บเนี่ยมีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับไม่ได้ ก็ต้อง จ้างจ้างเขาอย่างเดียว เออ ตราบใดที่เงินยังมีอยู่ก็เขาจะมาช่วยทำให้อยู่หรอก แต่ตราบใดถ้าไม่มีตังค์แล้วก็หมดจบกัน ใช่ครับผมนะครับเป็นทุกอย่าง เออเป็นทุกรูปแบบไปแหละ เขาต้องทำเองทั้งหมดแต่ก่อนนี้ไม่ต้องไงโอ้แต่ก่อนมีคนช่วยเหลือเยอะ มองซ้ายก็มีเรียกขวาก็มีหน้าก็มีหลังก็มีนะคนเยอะ เออ อู้ใครจะมาปกป้อง <laughs> นะ มันต้องถามว่า เออ ตัวเขาเองนะปกป้องหรือเปล่ามีแต่ซ้ำเติมเขา เออ ใส่ร้ายเขาซ้ำเติมเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะทำให้เขาเสียหาย ใครจะไปปกป้องล่ะเขาก็เฉยๆเรื่องพวกนี้เขาไม่พูดอยู่แล้วเขาไม่มาปกป้องใครงั้นแหละตัวเองยังไม่สามารถจะปกป้องตัวเองได้เลยจะไปปกป้องใครได้ เขาไม่ได้เป็นคนที่ไปเป็นสายฟาดนี่ไม่ได้ไปฟาดใครได้ที่ไหนเขาไม่เคยฟาด <laughs> ฮะ เออเขาเป็นคันรองนะครับเขาเป็นท่านรองมานานแล้วนะครับ เออรองมือรองเท้ามานานแล้วเขาจะไปฟาดใครล่ะ เออ คือคนเราที่จะให้เขามาปกป้องมันต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณไปปกป้องเขาหรือเปล่าไม่มีเนี่ย เออ มีแต่ เรื่องราวเรื่องร้ายๆให้เขานะครับ เออเรื่องเปิดเผยก็มาจากใครนะ ใช่ไหม มาจากคุณทางนั้น เออ นะ ถ้าคุณไม่ออกไปเป่าประกาศถามว่ามีใครรู้ไม่มีหรอกเขาก็ไม่รู้หรอก <laughs> แอดไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะกลับมานะเออไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลย โอ้โหคนคนเขาลอยอยู่ขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้ากลับมา ถามว่าคุณจะเข้าคุกเหมือนเดิมไหมถามแค่นี้ เออ นะคุณคุณอยู่ข้างนอกคุณอิสระเสรีเหนืออื่นใด นะ วันๆคุณจะไปตีปีกไปไหนก็ได้ ไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องกลับเวลาเท่านู้นเท่านี้นะไม่มี เงินก็มีเต็มกระเป๋า มีเงินใช้จ่ายมีเงินไปซื้อของ อ่าไปให้ย่า อย่างเงี้ยเขามีครบทุกอย่างเลย แต่ก่อนเขาทำไม่ได้เลยแบบนี้แบบนี้นะเขาทำเขาไม่เคยทำมาก่อน เออตอนนี้เขาเห็น อ่าโลกกว้างแล้วเขาเห็นโลกกว้างมากๆถ้าเขากลับไปนะบอกได้ตรงๆนะครับ เอฟ ซี เขาหนีหมดเลยบอกได้เลย เอฟ ซี เขาไปแน่ๆเขาไม่อยู่หรอก เออ เขาอุตส่าห์ปั้นมาขนาดนี้แล้ว ใช่ครับผมนะครับ <laughs> ใช่ ใช่ไหม คนที่เขาเคยสุขสบายเนี่ยแอดแอดอยากจะถามว่าใครอยากจะกลับไปลำบากอะนะ ไม่มีหรอกทุกคนนั่นแหละหลายๆคนเหมือนกัน เออ คือถ้าคนเราสุขสบายแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกอยากจะกลับไปอยู่นะ คนเราเนี่ยนอนกินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่วันๆใช้เงินมือเติบนะใช้เงินมือเติบแล้วอยู่ๆคุณจะกลับไปทำนาเหมือนเดิมเนี่ยเงินก็ไม่มีอย่างเงี้ยแล้วทำนาทำงานหนักด้วยอย่างเงี้ย ใช้แรงงานน่ะ นะใช้แรงงานคิดว่าเขาจะเอาไหมล่ะ นะ แบบนี้เลยนะครับเขาต้องคิดแหม แอดว่าเด็กประถมเขายังคิดได้เลยนะถ้าเป็นแบบนี้ เออไม่ต้องคนโตหรอกนะคนที่ไม่ค่อยประสีภาษาเขาก็คิดได้ เออแอดว่าเขาไม่กลับหรอกไม่มีทางล้านเปอร์เซ็นต์แอดว่า เออ เขาเขากลับเขาคิดผิดเลย เอฟ ซี เขาก็หนีหมด ตอนนี้เขาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแยกแยกกันหมดแล้ว เออ แล้วคนที่อยู่ข้างๆเขา เขาคงจะไม่ยอมหรอกแว่าเนี่ย คนที่เขาเคยช่วยเหลือกันเนี่ยเขาคงไม่ปล่อยให้ไปอย่างนั้น เออ ต้องหาทุกวิถีทางนั่นแหละ นะ เออเขาต้องยกแม่น้ำทั้งห้าทั้งสิบสายนะครับ มาชี้แจงแถลงไขให้ฟัง ว่า กลับไปเนี่ยผลเป็นยังไงบ้างเขาจะชี้แจงให้ฟังรายละเอียดเออ แล้วอยู่แบบนี้ คุณมีอะไรบ้างเขาก็จะชี้แจงรายละเอียดให้ฟัง เออ